ข้อสงสัยเกี่ยวกับอุปกรณ์ดับเพลิงที่คุณอาจมี เข้าใจได้เลยค่ะว่าการเตรียมพร้อมรับมือกับเหตุฉุกเฉิน เป็นเรื่องสำคัญการเลือกใช้อุปกรณ์ดับเพลิงที่เหมาะสมก็เป็นส่วนหนึ่ง ของการเตรียมตัวที่ดีหากคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับอุปกรณ์ดับเพลิง เช่น ถังดับเพลิงชนิดไหนเหมาะกับสถานที่ของฉัน บ้านพักอาศัย สำนักงาน โรงงาน หรือสถานที่ที่มีความเสี่ยงต่อเพลิงไหม้ประเภทใด วิธีการใช้งานถังดับเพลิงที่ถูกต้องเป็นอย่างไร ขั้นตอนการดึงสลัก การกำหนดทิศทางหัวฉีด และการฉีดดับไฟ การบำรุงรักษาถังดับเพลิงทำอย่างไร การตรวจสอบความดัน การเปลี่ยนผงเคมี และอายุการใช้งานของถัง อุปกรณ์ดับเพลิงชนิดอื่นๆ นอกจากถังดับเพลิงมีอะไรบ้าง สปริงเกอร์ ถังดับเพลิงแบบอัตโนมัติ หรืออุปกรณ์ดับเพลิงชนิดอื่นๆ หรือมีคำถามอื่นๆ เกี่ยวกับอุปกรณ์ดับเพลิงสามารถสอบถามได้เลยนะคะ เพื่อให้คำแนะนำได้ตรงจุดมากขึ้น ขอความกรุณาแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติม เช่น สถานที่ที่คุณต้องการติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิง เป็นอาคารประเภทใดมีพื้นที่กว้างขนาดไหนมีวัตถุติดไฟประเภทใดบ้าง ประเภทของเพลิงไหม้ที่คุณกังวล เช่นไฟไหม้วัสดุที่เป็นของแข็ง ของเหลวติดไฟ หรือไฟฟ้า งบประมาณที่คุณมีเพื่อเลือกอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับงบประมาณ ข้อสงสัยเกี่ยวกับอุปกรณ์ดับเพลิงที่คุณอาจมี เข้าใจได้เลยค่ะว่าการเตรียมพร้อมรับมือกับเหตุฉุกเฉิน เป็นเรื่องสำคัญการเลือกใช้อุปกรณ์ดับเพลิงที่เหมาะสมก็เป็นส่วนหนึ่ง ของการเตรียมตัวที่ดีหากคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับอุปกรณ์ดับเพลิง เช่น ถังดับเพลิงชนิดไหนเหมาะกับสถานที่ของฉัน บ้านพักอาศัย สำนักงาน โรงงาน หรือสถานที่ที่มีความเสี่ยงต่อเพลิงไหม้ประเภทใด วิธีการใช้งานถังดับเพลิงที่ถูกต้องเป็นอย่างไร ขั้นตอนการดึงสลัก การกำหนดทิศทางหัวฉีด และการฉีดดับไฟ การบำรุงรักษาถังดับเพลิงทำอย่างไร การตรวจสอบความดัน การเปลี่ยนผงเคมี และอายุการใช้งานของถัง อุปกรณ์ดับเพลิงชนิดอื่นๆ นอกจากถังดับเพลิงมีอะไรบ้าง สปริงเกอร์ ถังดับเพลิงแบบอัตโนมัติ หรืออุปกรณ์ดับเพลิงชนิดอื่นๆ หรือมีคำถามอื่นๆ เกี่ยวกับอุปกรณ์ดับเพลิงสามารถสอบถามได้เลยนะคะ เพื่อให้คำแนะนำได้ตรงจุดมากขึ้น ขอความกรุณาแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติม เช่น สถานที่ที่คุณต้องการติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิง เป็นอาคารประเภทใดมีพื้นที่กว้างขนาดไหนมีวัตถุติดไฟประเภทใดบ้าง ประเภทของเพลิงไหม้ที่คุณกังวล เช่นไฟไหม้วัสดุที่เป็นของแข็ง ของเหลวติดไฟ หรือไฟฟ้า งบประมาณที่คุณมีเพื่อเลือกอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับงบประมาณ